โอเคครับผมทุกคนขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ชมทางผมจุ๊บเจอหัวคมจุ๊บจมหัวขวดทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันใน Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดมอด มังกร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  เอออันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับจาก อี พี ที่แล้วที่ผมไปอ่าอะไรนะไปเอาเนี่ยหาวัวมาแล้วก็ได้ปลูกข้าวอีกนิดหน่อยเนี่ยแล้วก็ได้ฟาร์มนี่ทุกคนเห็นสังเกตไหม จากที่มันเป็นเนินภูเขาอะผมได้ทุบทิ้งไว้หมดแล้ว แล้วพวกดินก็ อยู่งี้ เปิดไปได้นี่เป็นไง แบบโคตรเยอะนี่แล้วผมก็ได้ฟาร์มพวกเมล็ดข้าวและอะไรไปอีก เอามา นี่ครับ เหล็กอ๋อ ซึ่งวันนี้นะครับผมว่าผมน่าจะไปหาเพชรหรือว่า diamond นั่นเอง แต่ก่อนเดินขอทำ pickaxe ก่อน อืม stick อยู่ไหนวะ ส่วนเหมือง ผมน่าจะเอาไว้ตรง ไหนดีวะ ไว้ตรงตรงนี้แล้วกัน นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ใช่ปะ ไว้ตรงไหนดีวะ เอาให้แบบมันไกลๆบ้านอ่ะงั้นเอาไว้ตรงนี้ แบบลงไปทางนี้ เออได้ ลงไปตรงนี้ได้อยู่เออนะครับลงไปเลย โอ้ย มันคือหมดไปเถอะวะ เดี๋ยวนะ ครับครับว่า ว่าว่าเออแล้วก็ชุดเกราะดีชุดเกราะด้วย ไม่ได้เราจะลงเหมืองแบบไม่มีชุดเกราะมันไม่ได้ ยังไง ยังไงโอ้โหโคตรเท่ แล้วเราก็จะลงไปทางนี้แล้วกัน ว่าผมมันต้องได้สักประมาณสัก วันนี้นะเป้าหมายของผมน่าจะสิบเม็ดไป สิบไดมอนด์ ได้ปะปล่อยได้เถอะเออทุกคนสังเกตดีๆเสียงผมเป็นไง ผมว่ามันใสขึ้นนะมันมันมันใสขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ถ้าแบบว่าวัดกันที่ มืดแล้วอ่ะเอาดูกูยังไม่ได้เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน ไปไปไป แบบว่าไม่อยากให้มันมืดเลยเออแล้วผมก็ได้ไปลงมอดมาเพิ่มด้วยคนดู เป็นมอดอ่า นี่นี่นี่ อ่ะ สิ่งเล็กๆที่เรียกกันว่า อัศวิน นี่พวกอัศวินนะ นี่มีปืนด้วยเออผมอยากได้ปืนนี้มากเลยแคทลิงอะแต่มันน่าจะ drop น่าจะ drop ยากอยู่แหละ อืม เดี๋ยวนะ เนี่ย ดาบพวกอัศวินโคตรเท่อะมีปืนด้วย เออ เดี๋ยวพวก steel ก็น่าจะขุดมา ว่ามันมันใช้ได้ ส่วน ถ่านกูอยู่ไหนวะ อันผมไปอยู่ไหนแล้ววะ เดี๋ยวเราขุดอย่างนี้กันแล้วกัน เนี่ย <gasps> เต็มสองกล่องเนี่ย ดูดิโคตรเยอะ คือแบบที่ขุดพังไปประมาณสัก โคตรเยอะเออมันเยอะมากเลยนะ แล้วกูจะเอาถ่านจากไหนวะเนี่ย หายละ โอเคนั่นครับมันมาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเคไปฮะ อ๋อ ปึ๊บแล้วก็ ทอชทอดมา สี่สิบอันเหรอพอไหมพอแหละ นะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะขุดไปเป็นแบบสามคูณสามแล้วกัน เพราะว่าเรามีแบบลงบอสที่คูณสามคูณสามมาไง อืมมันก็จะได้แบบสะดวกอะ โอเค กลับมา โอ้โห คุณนึกว่ากูจะเจอดีๆเออ อะไรเนี่ยมาเจออะไรนะฮะ โอ้โหแล้วซอมบี้ร้องทั้งทางที่ผมขุดลงมาเลย อืมอะไรกันครับเนี่ยนอนๆเออแล้วเหล็กเต็มเลยว่ะ เดี๋ยวนะขออืม อย่าตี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 กันเด้อ มาดิก็มาดิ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  มาดิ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  มาดิมาดิมาก็มาดิ ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอ เออ ตรงนี้มีลาวา ตรงนี้มีเหมืองลงไปว่ะ ไหนนะไหนนะขอสำรวจหน่อย โอ้โหตันโอเคนะเราขุดถ่านไป อืม คือแบบผมขุดลงมานะซอมบี้แม่งก็ร้องทั้งทางอ่ะเออ ไอ้บาสมันรับไม่ได้ ไว้จังหวะนี้เราขุดถ่านไป ให้หมด เจอถ่านตรงไหนเราจะขุดไป เพื่อเรเวลและถ่าน เพราะว่าเราแม่งจนถ่าน ผมเป็นคนเอาถ่านนะครับ แต่ถ่านมันไม่เอาผมอะ <laughs> เสียใจ ไอ้ <laughs> เหี้ย ไปฮะเวลสิบแปดละขุดยาวๆ ได้ถ่าน ถ้าเอาถ่านหมดเหมืองก็น่าจะเวลประมาณสักยี่สิบสองไป เออ ผมว่าน่าจะประมาณนั้นอะ แล้วผมก็น่าจะต้องโอ้ย เอาอะไรวะ นี่แล้วกัน ปั๊บปั๊บ สักสี่อันเลย ทิปทิป ไปฮะ <laughs> คือแบบเรารวยไง เอาอันนี้ไปด้วยแล้วกัน เออ รู้สึกว่ามันเดี๋ยวมันไอ้นี่ไง แป๊บนึงนะคุณดูนะ เนี่ย ตรงนี้มันมีลาวา เราจะไม่ เราจะเสี่ยงไปดีไหมอะ ไม่ต้องเสี่ยงหรอก เดี๋ยวตาย เออ ผมไม่อยากเอาชีวิตผมไปเสี่ยง เออ เขาดู แล้ว เออ ไอเรื่อง เอาชีวิตรอดอันนั้นอะ เออ หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่งอะ คือแม่งจบโคตรไว ผมอัดไปใช่ปะแต่ทีเนี้ยน้องผมมันไปตายเว้ย เออ ไม่ใช่ว่าผมเล่นคนเดียวไม่ได้ แต่คือผมไม่อยากเล่นคนเดียวไง คือเล่นคนเดียวแล้วแบบผมเป็นคนพูดไม่เก่งอะ เออ แล้วกูเล่นกับใครต่อล่ะทีเนี้ย เออ คือแบบ น้องมันไปตายแล้วนี้ คือทำคลิปอะไรเสร็จหมดแล้วแหละ เออ แล้วแบบน้องมันไปตายแล้วผมแบบ <laughs> เสียใจอะเล่นคนเดียวไม่ได้อะเออ มันมันกลัวมันจะเหงาดิ เออ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นคนเดียวหรอก เนี่ย คือ อ่า ส่วนไอซีรีส์ก็ต้องยุติลงไป สอง อี พี เองอะมันสั้นจังวะ นี่กูไม่ยังไม่ไปพิชิตมาก่อนเลยเนี่ย เออ งงเหมือนกันว่ะ ไปฮะ เฮ้ยเบอร์สิบเก้าแล้วว่า โอเค ขุดฐานตรงนี้นี้อีกนิดอีกหน่อย ก็น่าจะได้เยอะอยู่แหละ เออ เดี๋ยวเราไปขุด ตรงนั้นด้วยละกัน ตรงลาวา รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เฉียจะอุดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เอออย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้อ skeleton เด้อ ส่วนมึงเด้ นะอุดอุดอุด ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่อุดไป เฮ้ย มันจะมีต่ออีกเหรอ โอเค แต่ผมจะไม่ลงไปแล้วกัน รู้สึกว่า มัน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 ไม่ได้ ทางมันทางมันแบบ มันลึกเกินอ่ะ เออ ผมแบบ ไม่ชอบลงไปลึกนะเดี๋ยวตาย ไม่อยากตายสักเท่าไหร่ ผมอยากใช้ชีวิตนี้ให้มีค่า ไปฮะโอ้โห แล้วเสียงลาวาปุ๊บพับปุ๊บพับเลยอะ โอเคเดี๋ยวผมว่า ไปเรื่อยๆดีกว่า ขุดถ่านไป เดี๋ยวตัดไปตอนขุดถ่านเสร็จเลยละกัน โอเคครับ ทุกคนกลับมา โอ้โถ ก็จะมา เออ โหคือแบบนั่งขุดอย่างนานน่ะ เออ นี่ก็แบบ อืม กว่าจะลงมาได้ พอดีแบบผมขุดสามทางเนี่ยมันเลยแบบ อืม เฮ้ย นี่ทำไมกูได้ยินเสียงงัววะ น่าจะเป็นนั่นปะ ไอ้มนุษย์งัวอะไรนั่นปะ เออ น่าใช่แหละ ดูดิ เห็นแบบเต็มตัว ว่าผมเผาเหล็กกันดีกว่า ปั๊บ เอาเอา ขามาทำไมสองอันเลยวะเนี่ย สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า เตาเผา นะ เดี๋ยวผมเอาไว้งี้แล้วกัน ปั๊บปั๊บ วางคือแบบมึงวางมั่วมาก โอเค เดี๋ยวผมว่าระหว่างนี้ผมควรที่จะ พาไปนี่มาต่อหนึ่งสองสามสี่ โอเคสี่อัน อืมมันยังไม่ควรรีบอะ ใช่ปะ โอเค เราเอาอันนี้มาก่อนก็ได้ หีบหีบอืม ไว้ไงดีวะไว้งี้ ได้ปะ ผมว่าผมจะทำไอ้นั่นอะ ไปฮะปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคอันนี้เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเรายังไม่ต้องใช้ อันนี้มาเก้าอัน แปม โอ้โหเอีย โอเคเราก็ยัดจับยัดเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บเป็นไง บอกแล้ว เฮ้ยค้างเฮ้ย เอ้า what เอ้าเกมหลุด โอเคกลับมาทุกคนแต่กูยังไม่ได้เข้าเกมเลย เนี่ยโอ้โหอยู่ดีเป็นไรหลุดมา อาโจ ไม่ไหวไม่ไหว ไอ้บาสไม่ไหวจะเคลียร์อะไรแบบเนี้ย เป็นอะไรอ่ะ เอ้า เออนี่ผมงงนะ อยู่ดีก็หลุดเฉย <laughs> ตัวเกมสงสัยจะมีปัญหา นะฮะเราขุดไปอย่างงี้ โอ้กระตุกกระตุก โอเคขุดไป ไปเลย ไม่ต้องสนใจ ขุดตรงๆไปเลยอะ อ้าวตกใจนึกว่า skin ไม่โหลด นี่เอามา นี่ผมครับ อันนี้ไว้ตั้งแต่เป็นที่ขุดดินอ่ะ อืม ไม่ได้ขุด เฮ้ยแล้วมึงร้องอะไรอ่ะ ผมรำคาญนะก็ดู ขออนุญาตปิดเสียงไอ้ ตูนี่ละกัน คือผมรู้สึกรำคาญมันอะ โคฟี่โคฟี่อะไรมันก็ไม่รู้ว่าเต็มเลยอะ เออเป็นอะไรเอาแล้วบ้านกูฝนตกอีก อะโธ เรียบร้อยฮะเอา อ่ะแล้วขุดไป ตรงๆไปเลยฮะจนกว่าเราจะเจอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าไดมอนด์ จะเจอหรือเปล่าวะ มันน่าจะเจอแหละ ผมมีแบบเอาสัญชาตญาณ คิดไว้แบบนั้นนะ ไม่ใช่แบบขุดไปปั๊บข้างบนเป็นลาวาเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวผมอุดก่อน นี่อุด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  นี่แล้วก็ ไปขุดต่อฮะ ขุดต่อไม่รอแล้วนะ ไป <laughs> รู้สึกว่าแบบ เออเมื่อไหร่จะเจอ ไปฮะ ยาวๆเพราะว่ายังไงคลิปนี้ก็นั่นแหละ ตัดเยอะอยู่แล้วแหละ <laughs> คือแบบอื้อหือ บอกเลย เน้นๆคือแบบเดี๋ยวก็ตัดฟาสบ้างเดี๋ยวก็ตัดอะไรบ้างโอ้โห แต่จะไม่เจอเลยก็ไม่ได้นะเพชรอะ เฮ้ยเพชรเฮ้ย เฮ้ยเจอทอง นี่ได้อยู่ เฮ้ยเจอแล้ว ว้าวอุ้ยแล้วเจอเยอะด้วย อ่ามาดิมาดิมาดิ มามามา เย่ เดี๋ยวผมขุดทองก่อน นี่ในที่สุดเราก็ได้ทองแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำดาบคาตานะกัน damage เก้าเอ้ย damage สิบไม่ใช่ damage เก้า เออมันทำง่ายนะ แต่แบบมันก็ มีขั้นตอนแบบที่ซับซ้อนนิดนึงแต่ผมจะทำให้ทุกคนดูสักดาบหนึ่งละกัน แต่ระหว่างนี้ขอ เดี๋ยวนะเราต้องการเท่ากี่เม็ดอะข้างบนมีสองละเราเอาไปอีกสักห้าเม็ดไปเอ้ยสี่ เออสี่เม็ดสี่เม็ดไป หนึ่งสองสาม สี่ สี่เหรอ อืมสี่เหรอวะ เออสี่สี่ก็ได้เดี๋ยวขุดรอบๆมามีไหม มีไหม มีเปล่ามีเปล่า เฮ้ยมีแค่นี้นะ เฮ้ยมันมันมันมีแค่นี้ไม่ได้ดิ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคนั้นเราเอาเหล็กไปอีกนิดนึงแล้วกัน เพราะตรงนี้มันเหล็กเยอะไง เย้ไป ขึ้นกัน ส่วนนี้ก็ไว้งี้ก่อน เราได้ปักกลับขากลับด้วย เพราะเดี๋ยวมันจะมืดเกินไป เดี๋ยวพวกเมดูทรงเมดูซ่ามามาเกิด เดี๋ยวจะไม่รอดเอา <laughs> เออ
สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยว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  โลโลโลเฮ้ยเข้ามาไปอัดคลิปอยู่เฮ้ย <laughs> เออ แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวพี่บ้านอาชีพอยู่วะ
อัดอยู่อัดอยู่แป๊บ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  เหี้ยคุณดู <laughs> เข้ามาตอนกูอัดคลิปนะกูไม่อัดมันก็ไม่เข้ากันนะเออรอตั้งนานไม่เข้าเฮ้ยเดี๋ยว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  ลืมลืมลืม โอเคโอเค ลืมอันนี้ ลืมได้ไง ไม่ได้ลืม โอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวผม ก็ เฮ้ยเดี๋ยวผมทำบันไดขึ้นดีกว่า ได้ปะมันได้ปะ ได้แหละ บันได บันไดทางขึ้น เป็นอะไรดี เป็นเนี่ย มันสวยว่ะ อืมสวยไหมอ่ะ สวยไม่สวยก็ลองดูวะ สูงไหม สูงก็ต้องขุดอีกบล็อกนึงอย่างนี้ เออโอเคงั้นทุกคนก็ ผมก็ได้อันนี้ละ ได้เพชรละเดี๋ยว อี พี หน้าต้องมาทำตัวเองชาร์จโอเคทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน โอเคทุกคนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายครับทุกคน ไปละ <laughs>